จังหวัดสระแก้วจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาทำความสะอาดคูคลองเนื่องในวันฉัตรมงคล 4 พฤษภาคมที่คลองกุตตะโป้หมู่ที่ 10 บ้านวัฒนานครอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว นายณัฐชัยนำพูนสุขสันต์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยข้าราชการประชาชนจิตอาสาและจิตอาสาพระราชทาน 904 วปร ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ทำความสะอาดคูคลองร่วมกันเก็บผักตบชวาเนื่องในวันปฐมบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือวันฉัตรมงคล 4 พฤษภาคม 2565 รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วประธานในพิธีเปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายราชสักการะกล่าวคำปฏิญาณเราทำความดีด้วยหัวใจจากนั้นร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์และทำความสะอาดเก็บผักตบชวาที่บริเวณคลองกุตตะโป้บ้านวัฒนานครอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ววันฉัตรมงคลคือวันที่รำลึกถึงพระราชพิธีฉลองพระเศวตฉัตรหรือพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็นวันพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งราชวงศ์จักรีและราชอาณาจักรไทยของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระปฐมบรมราชโองการพระราชทานอารักขาแก่ประชาชนชาวไทยความว่าเราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไปสำหรับโครงการกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงมีพระราชปณิธานแน่วแน่ที่จะทำให้ประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความผาสุกร่มเย็นรวมทั้งจะสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและแนวพระราชดำริต่างๆพระองค์ทรงพระราชทานให้ประชาชนชาวไทยได้มีส่วนร่วมในการทำคุณประโยชน์แก่สังคมชุมชนและประเทศชาติสมัครใจช่วยเหลือผู้อื่นยอมเสียสละเวลาแรงกายแรงใจในการทำหน้าที่เป็นสาธารณประโยชน์โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระแก้วรายงาน